กองทัพก็ยังยืนยันเลยนะครับทุกผู้ชม พื้นที่ที่เป็นของเราอย่างแน่นอนนี่คือการปกป้องอธิปไตยตลอดคืนที่ผ่านมา ปักธงชาติไทย ปักธงชาติไทย โดยเพจกองทัพบกทันกระแส ปักธงชาติไทยบนภูมะเขือช่องอานม้าปราสาทตาเมือนธมปราสาทตาควายและแนวเขตแดนช่องบก ยืนยัน ไม่ได้สูญเสียแต่ประการใดแม้กัมพูชาพยายามจะเข้าตีอย่างหนัก ในช่วงโค้งสุดท้ายก่อนเส้นตายเมื่อคืนนี้
ค่ะ
แต่ยืนยัน ธงชาติไทยปักอยู่บนภูมะเขือ
ช่องอานม้า ปราสาทตาเมือนธม ปราสาทตาควาย และแนวเขตแดนช่องบกค่ะ
อืม
อืม
มีไหมเฮ้ย
ไบร์ทว่าอันนี้โอเคแล้วค่ะ
ไม่ใช่หมายถึงแผ่นดินของเรา
<laughs>
น้องจะหมายถึงโอเคอะไร
โอโยเกิร์ตแบบเย็น <laughs> อันนี้เย็นนะคะ
ฮะ
มันเป็นแบบเซตโยเกิร์ต
เออ อ๋อเป็นเซตโยเกิร์ตใช่ไหม
ใช่ค่ะ เป็นโยเกิร์ตแบบ ดัชชี่โปรไบโอติก
สายไปแล้วเปิดแล้ว
เซตโยเกิร์ต
ขอแป๊บนึงหิว อืม
อร่อยนะ
อืม ย้ำนะย้ำนะไอ้เป็นจอเล็ก เวลากินเนี่ยเป็นจอใหญ่ เอาภาพที่ปักธงชาติไทยบนภูมะเขือช่องอานม้าปราสาทตาเมืองธมปราสาทตาควายแนวเขตแดนช่องบก ที่ยืนยันโดยกองทัพบก ผ่านเพจ กองทัพบกทันกระแส เมื่อเช้าเนี่ยประกอบเพลงนี้ระวังเดี๋ยวติดต่อท่านโฆษกกองทัพบก เพื่อจะอัปเดตสถานการณ์ล่าสุด อ้าวท่านผู้ชม ขอต้อนรับเข้าสู่กรรมกรข่าวคุยนอกจอ ภาพเมื่อสักครู่เมื่อคืนนี้โพสต์ไปมีหลายท่านเข้ามาทักท้วงว่าเพจต้นทางลบ ผมก็ลบตามแต่จริงๆเนี่ยเราตรวจสอบกับกองทัพแล้ว เผยแพร่ได้ นะท่านผู้ชม การปักธงอาการร้องเพลงชาติที่ภูมะเขือ
ค่ะ
ทำไมเราฟังเพลงชาติเพราะขนาดนี้ อ้าว